รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เสนอ Halo Indonesia
สวัสดีครับผมนิติพลหนุ่ยอาศิริกุลนะครับ
และดิฉันปาล์มปัทมาจันทรไพฑูรย์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Halo Indonesia ครับผมที่พี่นิดและน้องปาล์มนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเรียนภาษาอินโดนีเซียในเวอร์ชันแบบง่ายๆนะครับเต็มไปด้วยสาระและความสนุกสนานไปในตัวนะครับอยากจะบอกก่อนนะครับว่าภาษาอินโดนีเซียทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่น้องปาล์มครับวันนี้พี่นิมีเรื่องจะรบกวนอย่างหนึ่ง
เรื่องอะไรคะพี่นิ
พอดีว่าวันนี้นะครับพี่นิจะเป็น host เขาเรียกว่า host แบบว่า ทำอาหารกินที่บ้านแล้วก็ชวนเพื่อนมาแล้วก็พอดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติมาด้วย
อ่า แล้วไงคะพี่นิแล้วไงต่อคะ
ก็คือว่าโป๊ะเชะเลยเป็นคนอินโดนีเซีย
นี่หมายถึงว่าพี่นิอยากให้ปาล์มช่วยสอนภาษาอินโดนีเซียให้พี่นิถูกไหมเพื่อพี่นิอาจจะได้เอาไปสนทนากับเขาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทีนี้จะเอาแบบพื้นฐานอย่างน้อยก็แบบเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ควรจะสื่อสารกับเขาได้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม พี่นิจะให้ปาล์มสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ
ก็ คำ ไหนๆก็ทำอาหารแล้วใช่ไหมก็อยากจะรู้ศัพท์เกี่ยวกับการทำอาหารดีกว่ามันจะได้แบบว่า entertain สนุกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ได้ค่ะถ้าพูดถึงอาหารเนี่ยพี่นิเคยกินเทมเป้หรือเปล่าคะรู้จักเทมเป้ไหม
ไม่รู้จักครับมันคืออะไรครับน้องปาล์ม
เทมเป้คืออาหารที่ทำจากถั่วนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของอินโดนีเซียในแถบเกาะชวาเทมเป้ได้รับอิทธิพลจากการหมักอาหารประเภทถั่วของคนจีนแต่ว่าเราใช้เชื้อราคนละชนิดกันนะคะ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง เพราะฉะนั้นวันนี้น้องปาล์มจะมีอะไรมาบอกในช่วงสาระน่ารู้ไหมครับเนี่ย
ค่ะสำหรับช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซียเราจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเทมเป้จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
ช่วงสาระน่ารู้คู่อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ประเทศที่มีภูมิศาสตร์เป็นหมู่เกาะขนาดใหญ่ และอุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติอันสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ภาษา และศาสนา แม้อาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารฮาลาล ท่ามกลางความหลากหลายนี้ ข้าวยังคงเป็นอาหารหลักของคนส่วนใหญ่ แต่วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องข้าว เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเทมเป้ เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เป็นอาหารพื้นเมืองอินโดนีเซียในแถบเกาะชวา โดยการนำเอาถั่วเหลืองที่แช่น้ำอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมง จากนั้นนำมากระเทาะเปลือก แล้วใช้มือบี้ถั่วเบาๆ ให้แตกออกเป็น2ซีก จากนั้นนำไปต้มหรือนึ่ง 30 นาที หลังจากถั่วสุก นำขึ้นมาพักให้เย็นในอุณหภูมิห้อง และใส่เชื้อราสำหรับทำเทมเป้ลงไป โดยต้องโรยเชื้อราให้ทั่วอย่างสม่ำเสมอ มิฉะนั้นอาจเกิดการเน่าเสียได้ เนื่องจากแบคทีเรียอื่นเจือปน แล้วห่อด้วยใบตองหรือถุงพลาสติก วางในอุณหภูมิห้อง ทิ้งไว้ 3-5 วัน จนกระทั่งถั่วเหลืองจับกันเป็นก้อน และมีเส้นใยสีขาวปกคลุมหนาแน่น ปัจจุบันเทมเป้กำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก เนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีนเช่นเดียวกับเต้าหู้ และเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารมังสวิรัติ หรือผู้ที่หลีกเลี่ยงอาหารจากเนื้อสัตว์อีกด้วย
โอ้โหสารอาหารเยอะจังนะครับเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับสงสัยต้องลองชิมดูแล้วเนี่ย
ลองไปหาชิมดูได้นะคะ เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ยากแล้ว มีวางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับน้องปาล์มจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับการทำอาหารครับในช่วงรู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
ช่วง รู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
ช่วงนี้นะครับเราก็จะมาสอนถึงคำศัพท์ภาษาอินโดนีเซียเกี่ยวกับการทำอาหารกันครับเริ่มกันเลยครับน้องปาล์ม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่นี้คำศัพท์เนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะเรามาเริ่มจากคำแรกเลยค่ะห้องครัวภาษาอินโดนีเซียพูดว่า dapur dapur
Dapur นะครับห้องครัว
Dapur ภาษาไทยแปลว่าห้องครัวค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะปรุงหรือทำอาหารนะคะภาษาอินโดนีเซียพูดว่า masak masak
Masak
Masak ภาษาไทยแปลว่าปรุงหรือทำอาหารค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะต้มภาษาอินโดนีเซียพูดว่า rebus rebus
Rebus
rebus ภาษาไทยแปลว่าต้มค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะผัดหรือทอดนะคะภาษาอินโดนีเซียพูดว่า goreng
Goreng
goreng Goreng ภาษาไทยแปลว่าผัดหรือทอดค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะย่างภาษาอินโดนีเซียพูดว่า bakar bakar
Bakar
Bakar ภาษาไทยแปลว่าย่างนะคะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเนยภาษาอินโดนีเซียพูดว่า mentega mentega
Mentega
ถูกต้องค่ะ mentega ภาษาไทยแปลว่าเนยค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะเกลือภาษาอินโดนีเซียพูดว่า garam garam
Garam
Garam ภาษาไทยแปลว่าเกลือค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะน้ำตาลทรายภาษาอินโดนีเซียพูดว่า gula pasir gula pasir
Gula pasir
Gula pasir ภาษาไทยแปลว่าน้ำตาลทรายค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะซีอิ๊วหวานภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kecap manis kecap manis
Kecap manis.
ว้าว เยี่ยมมากเลยค่ะพี่นิ kecap manis ภาษาไทยแปลว่าซีอิ๊วหวานไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะซีอิ๊วขาวภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kecap asin kecap asin
Kecap asin นะครับ
Kecap asin ภาษาไทยแปลว่าซีอิ๊วขาวค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ซอสมะเขือเทศ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า saus tomat saus tomat
Saus tomat.
ใช่ค่ะ saus tomat ภาษาไทยแปลว่าซอสมะเขือเทศนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ซอสพริก ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า saus cabai saus cabai
Saus cabai.
ถูกต้องค่ะ saus cabai ภาษาไทยแปลว่าซอสพริกค่ะเราไปดูคำศัพท์คำถัดไปนะคะ น้ำส้มสายชู ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า cuka cuka
Cuka.
Cuka ภาษาไทยแปลว่าน้ำส้มสายชูค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปนะคะ น้ำมันพืช ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า minyak sayur minyak sayur
Minyak sayur.
Minyak sayur ภาษาไทยแปลว่าน้ำมันพืชค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ คิดว่าคำนี้พี่นิอาจจะต้องใช้นะคะ อร่อย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า enak
Enak.
enak
อ๋อโอเค enak จำมาละโอเคครับ
Enak ภาษาไทยแปลว่าอร่อยค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ หวาน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า manis manis
Manis.
Manis ภาษาไทยแปลว่าหวานค่ะ ดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ เค็ม ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า asin asin
Asin.
Asin ภาษาไทยแปลว่าเค็มค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะ เปรี้ยว ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า asam asam
Asam.
Asam ภาษาไทยแปลว่าเปรี้ยวค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ จืด ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า tawar tawar
Tawar.
ใช่ค่ะ พี่นี่ออกเสียงเก่งมากค่ะ Tawar ภาษาไทยแปลว่าจืดนะคะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปค่ะ
ครับ
เตาแก๊ส ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า kompor gas kompor gas
Kompor gas.
Kompor gas
Kompor gas.
Kompor gas ภาษาไทยแปลว่าเตาแก๊สค่ะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ หม้อ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า panci panci
Panci.
Panci ภาษาไทยแปลว่าหม้อค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะ กระทะ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า wajan wajan
Wajan นะครับ
Wajan ภาษาไทยแปลว่ากระทะค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปค่ะ จาน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า piring piring
Piring.
Piring ภาษาไทยแปลว่าจานค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะ ถ้วย ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า mangkuk mangkuk
Mangkuk.
Mangkuk ภาษาไทยแปลว่าถ้วยค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะ เขียง ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า telenan telenan
Telenan.
Telenan ภาษาไทยแปลว่าเขียงค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะ มีด ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า pisau pisau
Pisau.
Pisau ภาษาไทยแปลว่ามีดค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปนะคะ ทัพพีภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sendok nasi sendok nasi ภาษา
Sendok nasi
Sendok nasi ภาษาไทยแปลว่าทัพพีนะคะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะตะหลิวภาษาอินโดนีเซียพูดว่า sudip sudip
Sudip
sudip ภาษาไทยแปลว่าตะหลิวค่ะ เราไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเนื้อหมูภาษาอินโดนีเซียพูดว่า daging babi daging babi
Daging babi นะครับ
Daging babi ภาษาไทยแปลว่าเนื้อหมูค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเนื้อปลาภาษาอินโดนีเซียพูดว่า daging ikan daging ikan
Daging ikan.
Daging ikan ภาษาไทยแปลว่าเนื้อปลาไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเนื้อไก่ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า daging ayam daging ayam ไหนพี่นิลองพูดตามสิคะ
Daging ayam ครับ
Daging ayam ภาษาไทยแปลว่าเนื้อไก่ค่ะไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะเนื้อเป็ดภาษาอินโดนีเซียพูดว่า daging bebek daging bebek
Daging bebek
Daging bebek ภาษาไทยแปลว่าเนื้อเป็ดค่ะ
ขอบคุณน้องปาล์มมากเลยครับเอาล่ะครับคำเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ในรูปแบบประโยคจะพูดว่ายังไงบ้างครับน้องปาล์ม
คราวนี้เดี๋ยวเรานำคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะมาใช้ในการแต่งประโยคกันค่ะมาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ
ครับ
Koki sedang bakar ayam Koki sedang bakar ayam ไหนพี่นิลองพูดตามปามสิคะ
Koki
Koki sedang
sedang
bakar ayam
bakar ayam.
เยี่ยมมากเลยค่ะเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันค่ะ Koki ภาษาไทยแปลว่าพ่อครัว sedang ภาษาไทยแปลว่ากำลัง bakar ภาษาไทยแปลว่าย่าง ayam ภาษาไทยแปลว่าไก่นะคะ เอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกันนะคะ Koki sedang bakar ayam พ่อครัวกำลังย่างไก่ค่ะ เราไปดูประโยคถัดไปค่ะ Ikan goreng ada rasa asin Ikan goreng ada rasa asin เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปามนะคะ Ikan goreng
Ikan goreng
ada rasa asin
ada rasa asin.
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ Ikan ภาษาไทยแปลว่าปลา goreng ภาษาไทยแปลว่าทอดหรือผัดนะคะ ada ภาษาไทยแปลว่ามี rasa ภาษาไทยแปลว่ารสชาตินะคะ asin ภาษาไทยแปลว่าเค็ม เอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกันค่ะ Ikan goreng ada rasa asin ปลาทอดมีรสชาติเค็มนั่นเองนะคะ
ครับ
ไปดูประโยคถัดไปกันค่ะคุณผู้ชม Gula pasir buat dari tebu Gula pasir buat dari tebu เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปามนะคะ Gula pasir
Gula pasir
buat
buat
dari tebu
dari tebu.
ค่ะเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะคุณผู้ชม Gula pasir ภาษาไทยแปลว่าน้ำตาลทราย buat ภาษาไทยแปลว่าทำ dari ภาษาไทยแปลว่าจาก Tebu ภาษาไทยแปลว่าอ้อยนะคะเอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกัน Gula pasir buat dari tebu น้ำตาลทรายทำมาจากอ้อยค่ะ
อืม
เราไปดูประโยคถัดไปกันค่ะ Setelah selesai makan Harus cuci piring dan mangkuk. Setelah selesai makan harus cuci piring dan mangkuk. เดี๋ยวประโยคนี้ยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่นี่ลองพูดตามปามนะคะ
ครับ
Setelah selesai makan
Setelah selesai makan
harus
harus
cuci piring
cuci piring
dan mangkuk
dan mangkuk
ค่ะ เราไปดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันค่ะ Setelah selesai ภาษาไทยแปลว่า หลังจากเสร็จนะคะ Makan ภาษาไทยแปลว่า กิน Harus ภาษาไทยแปลว่า ต้อง Cuci ภาษาไทยแปลว่า ซักหรือล้าง Piring ภาษาไทยแปลว่าจาน Dan ภาษาไทยแปลว่าและ Mangkuk ภาษาไทยแปลว่า ถ้วยนั่นเองนะคะ เอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกันค่ะ Setelah selesai makan harus cuci piring dan mangkuk หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราจะต้องล้างจานและถ้วยด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับประโยคการใช้ภาษาอินโดนีเซียกับการทำอาหารคำไหนต้องใช้ยังไงนะครับตอนนี้นะครับพี่นี่ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งวัตถุดิบเพื่อที่ทำอาหารเย็นกินกับเพื่อนก่อนนะครับเนี่ย
กินอาหารให้อร่อยนะคะพี่นิกินเผื่อปามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าภาษาอินโดนีเซียของเราไม่ยาก ถ้าอยากให้คล่องต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงให้ถูกต้องนะคะคุณผู้ชม
ได้เลยครับน้องปาล์มวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากเก่งภาษาอินโดนีเซียนะครับหมั่นฝึกฝนแบบที่น้องปาล์มแนะนำครับและอย่าลืมติดตามรายการ Halo Indonesia นะครับในทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือทางช่อง ETV นะครับและสามารถติดตามย้อนหลังนะครับได้ทาง www.etvthai.tv นะครับผมและวันนี้นะครับรายการ Halo Indonesia ของเรานะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและน้องปาล์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Halo Indonesia。